วันนี้ ก็จะมาขอถ่ายทอดโอวาทธรรมของท่านพ่อใหญ่ องค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา เป็นโอวาทธรรมจากท่านพ่อโดยตรง เพื่อให้เหล่าลูกๆได้รู้และทราบว่า ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม นั้นคืออะไรนะครับ ลูกพุทธบุตรประเสริฐศิริปรีชาวุฒิ ขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทองค์สมเด็จพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ท่านทูตสวรรค์ ทีมจุดช่วยเข้าพระนิพพาน และผู้กุมกฎแห่งกรรม กราบครูบาอาจารย์ที่วันชิตาวัญชานนท์ กัลยาณมิตรกัลยาณธรรม และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน กราบสาธุสาธุสาธุ หัวข้อธรรม ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมคืออะไร เจริญพรเจริญสุขเจริญธรรม และเจริญในคำถาม จนถึงการได้ปัญญาในการที่จะให้ลูกเข้าใจง่ายๆจริงแท้แล้ว คำว่าสร้างดวงจิตขึ้นมา หรือสร้างเนื้อตัวชีวิตตัวนี้ เป็นสิ่งที่เป็นด้วยอำนาจ บุญกุศลก็จริง แต่ครั้งแรกสุดนั้น สิ่งที่ตกลงกันระหว่างทูตสวรรค์ คือการทำให้ดินแดนของมนุษย์นั้น เป็นดินแดน ที่มีสิ่งที่เรียกว่า คะแนนบุญนั้น อยู่ในระหว่าง การที่มีความผิดครึ่งหนึ่ง มีความดีครึ่งหนึ่ง ห้าสิบห้าสิบ และตรงนี้จึงได้สร้างสิ่ง ที่เป็นเหมือนคำว่าตัวจิตแฝดนั้น ก็คือการที่ลูกนั้น จะลงมาทำพันธสัญญาตรงนี้ จะอยู่ในอัตตฐานะ ของกามภพ ในชั้นใดก็ตาม ลูกจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ถ้าทำดีจะได้ของขวัญ ซึ่งของขวัญตัวนี้ พ่อนั้น ได้เป็นเหมือนคำว่าคู่แฝดเก็บไว้ คือสิ่งที่เป็น เอ่อเรียกว่าวงกลม หรือเป็นดวงจิตที่ยังไม่สว่าง ซึ่งตรงนี้เก็บไว้ในสภาวะของความเป็น อมตะนิพพาน ทุกดวงจิต จากนั้น ดวงจิตหนึ่ง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งดวงจิตนั้นจะต้องไป ผลิตอยู่ กับรูปร่าง ที่สร้างบุญสร้างบาปมา ในสิ่ง ที่เป็นศีลเป็นธรรม ที่ต่างกัน รูปร่างก็จะต่างกัน อัตตฐานะบนโลก การเกิดในครอบครัวต่างๆหรือในสิ่งที่เรียกว่าการเป็นผู้ที่มียศสูง หรืออยู่ในอัตตฐานะใดๆที่ยากจนหรือร่ำรวย หรือเป็นผู้ที่เป็นถึง ผู้ที่เรียกว่า ปกครองประเทศ สิ่งเหล่านี้ อยู่ที่ความดีที่เคยเป็นผู้ทำดีมา ทำให้ดวงจิตนั้น จะถูกเก็บไว้ ที่เขาเรียกว่าเหมือนพระจะเรียกว่าเป็นเหมือนรูปไข่ และสิ่งเหล่านี้ จะมีในเรื่อง ของไข่ตัวนี้ จะยังไม่ฟักตัว จนกว่าความดีของดวงจิต ที่ออกไปใช้รูปร่าง หรือขันธ์ห้าที่ลูกๆเรียกกัน ได้สร้างดี จนสามารถเรียกว่าเกิดความบริสุทธิ์ และมีในเรื่องของ การที่สามารถแก้ไขสัญญาณบาป ได้แล้ว เมื่อจิตของ ความที่เรียกว่าเป็นจิตสังขารบนโลกมนุษย์ ได้ก่อความดีไว้ และมีการรู้ถึงความสูงสุด ด้วยตัวปัญญา รู้ว่าจะต้องกลับมา ที่นิพพาน หรือเรียกว่าบนอมตะ ในบนดินแดนที่เก็บในเรื่องความบริสุทธิ์ตัวนี้ไว้ นั่นคือพระไตรปิฎกของลูกนั้น ได้เรียกคู่แฝดตัวนี้ว่าหรือไข่ตัวนี้ ที่ไม่แสดงแสงในช่วงแรกนั้น ว่าธรรมธาตุดั้งเดิม ไม่ได้เรียกว่าเป็นจิตแฝด แต่ในเมื่อผู้ที่เป็นพระศาสดานั้น จะตั้งศัพท์ แบบไหนก็ตาม พ่อก็จึงให้รู้ว่า เมื่อไหร่ที่ลูกนั้น ได้เอาจิตสังขาร หรือดวงจิต ที่ได้มาอยู่กับขันธ์ห้าตัวนี้สร้างดี และการสร้างดีตัวนี้ มาโดยรอบหมายถึง นอกจากจิตแล้ว จะต้องมีในความ คิดการพูด การกระทำ จนถึงการที่เรียกว่า เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน และเป็นผู้ที่มีปัญญา แล้วแบ่งปัญญา แตกฉานนี้ออกไปให้ผู้อื่น เมื่อนั้น คะแนนบุญ ที่ใช้วัดกัน ก็จะมีการเพิ่มคะแนนสูงขึ้นเรื่อยๆ จนแตะ ในสิ่งที่เรียกว่าเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคล และความเป็นอริยบุคคล ก็มีการแตะระดับ ซึ่งถ้าไม่ได้คะแนนพิเศษจากพ่อ ก็อาจจะต้องไต่เต้าตามลำดับ คือโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ และเมื่อไหร่ที่ลูกนั้น มีในเรื่องของความเป็น อริยะเกิดขึ้น เมื่อไหร่ การที่เรียกว่าแสงไฟในไข่ หรือเรียกว่าที่อยู่ในพระนิพพาน จะมีความสว่างเกิดขึ้น เหมือนกับที่แม่ไก่นั้นฟักไข่ และเมื่อลูกตัวไหน ที่อยู่ในไข่นั้น โตและแข็งแรง พร้อมที่จะเจาะกระเปาะไข่ออกมา สามารถจะคืนกลับสู่อมตะ หรือเรียกว่า คืนกลับมาเป็นชีวิตนิรันดร แต่สิ่งที่พระไตรปิฎก อาจจะไม่ได้เขียน ตรงกัน แต่ให้เข้าใจในสภาวะธรรม ที่เรียกว่าเมื่อไหร่ ที่คู่ จากสิ่งที่เป็นคู่แฝดตัวนี้คู่หนึ่ง จะต้องแยกไป ระหว่างการเก็บไว้ ที่นิพพาน อีกหนึ่งจะต้องลงไปทำหน้าที่ เป็นผู้ที่ทดลองอยู่ในสามโลก เมื่อไหร่ทำดีสูงสุด ในลักษณะที่เรียกว่า พ้นความหม่นหมองทางจิต เศร้าหมองทางจิต และรู้ธรรมได้ ก็จะเกิดคะแนนบุญ ที่เป็นความพิเศษเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆ จนกว่าสิ่งที่เรียกว่าความบริสุทธิ์ ตัวนั้น มีในเรื่องของการต้องสิ้นทุกข์ ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสารเมื่อไหร่ คือตัวปัญญาสูงสุดเมื่อนั้น จะทำให้แสงตัวนั้นค่อยๆหล่อหลอม จนทำให้พลังงาน ในไข่นั้นเต็มฟองและแตกออกมา หรือเรียกว่า มีในเรื่อง ของการที่มีบุญเต็มคะแนน ซึ่งตัวนี้ไม่อยากจะให้จำมาก แค่รู้ว่าเมื่อไหร่ ที่ไข่ใบที่อยู่ใน นิพพานแตกออกเมื่อไหร่ เขามีกำลัง จากนั้น คู่แฝด ต้องดึงแฝดของตัวเอง กลับมาสู่อมตะทิพย์นิพพาน และสิ่งเหล่านี้เอง จึงเรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิม ได้มีการแข็งแรง และลงไปหล่อหลอม เพื่อรอคอยการรับ แฝดที่มาทำหน้าที่ทดลองในสามโลก คืนกับอมตะ ทิพย์นิพพานนั่นเองลูกรัก เจ้าจึงเรียกว่า มีต้นกำเนิด ที่เรียกว่าเป็นความ ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม จากแหล่งกำเนิด คือจากการสร้างดวงจิต จากในส่วนของผู้คุมกฎ และในเรื่องของทูตสวรรค์ ตัวนี้ จะเป็นผู้ทำหน้าที่ตรงนี้ อาจจะไม่ได้ที่จะต้องยุ่งยากให้รู้ว่าจิตมนุษย์ ที่จะเป็นอริยเจ้านั้นจะสมบูรณ์ได้เมื่อไหร่ ก็เกิดจากการที่ลูกนั้น สามารถทำความสมบูรณ์ให้เติบโตเร็ว หรือพัฒนาเร็วได้เมื่อไหร่ สิ่งเหล่านี้ ของขวัญ ในเรื่องของการที่เรียกว่า ปัจจตังเวสันทิติโกนั้น ก็จะไปเกิดขึ้นกับตัวลูก ลูกจะรู้ว่า สิ่งที่เป็นผลบาปสามตัวที่เคยมีมา ในภาษาธรรมหรือภาษาพระตถาคต หรือลูกรักได้ไปตรัสรู้นั้น ได้บอกว่า วันนั้น สิ่งที่เป็นความหม่นหมอง ในจิตเศร้าหมอง คือกิเลส จะหายไปก่อน จากนั้นความเสียดแทงใจ ความกระเทือนใจ ความเดือดเนื้อร้อนใจ และความเจ็บแปรที่ใจ ปวดที่ใจ จะหายต่อมา และสุดท้าย ก็จะได้พลัง ของความที่เรียกว่าหล่อหลอมขึ้น ทั้งสองส่วนนี้ ถ้ายังมีความเศร้าหมอง ยังมีในเรื่องเจ็บแปลบที่ใจ ปวดจี๊ดที่ใจ จะหล่อหลอมได้ไม่เต็มที่ลูกรัก ถือว่าใจนั้นไม่บริสุทธิ์ หรือเรียกว่ายังมีในเรื่องราคะโทสะโมหะ เมื่อไหร่ที่พ่อประทานให้ สิ่งที่เป็นตัวเก็บ หรือเป็นธรรมธาตุดั้งเดิมตัวนี้ ออกจากสิ่งที่เรียกว่า ฐานของพระนิพพานดูแลเมื่อไหร่ แสดงว่า เขาจะไปรอรับ การที่ลูกนั้น แตกกายสังขารออกเมื่อไหร่ และขันธ์ห้า ก็จะถูกเขาควบคุม ให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิมุตติบริสุทธิ์ หรือเป็นธรรมธาตุดั้งเดิม มันมีแค่สองส่วน ส่วนของพระนิพพาน กับส่วนของโลกมนุษย์และสามโลกตัวนี้ จะเป็นส่วนที่ ชั่วคราวแตกตายได้ แต่เมื่อไหร่ ที่มีการหล่อหลอมเมื่อนั้น ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม ที่เป็นเหมือนฟองไข่ ที่ไม่มีชีวิตอยู่ในพระนิพพาน วันหนึ่งเขาจะแสดงปาฏิหาริย์ ทำให้ รู้ว่าลูกพร้อมบรรลุธรรม และทำงานได้ จากนั้นก็จะมีการ เรียกว่าหล่อหลอม ทำให้จิตสังขารของลูก มีอาการ เร่าร้อน มีอาการเดือดพล่าน มีอาการที่เรียกว่าไม่สงบเดือดผุดๆเวลาโกรธ เหล่านี้เราจะรู้ว่ามันหายไป และดีขึ้น นั่นคือการที่เรียกว่ามีการหล่อหลอม จนจบเรียบร้อยแล้ว วันนี้ ก็ขอให้ ลูกรับรู้ว่าเมื่อหล่อหลอมจนเรียบร้อยแล้ว ธรรมธาตุดั้งเดิมตัวนี้ เมื่อสมบูรณ์แล้ว จะอยู่บนโลกนี้ได้ จะเข้าใจอะไรได้ และตัวไหนที่เขาอยากจะสงบ อยากจะเชื่อมต่อจากพระศาสดา หรือพระนิพพาน เขาใช้พลังที่บริสุทธิ์ตัวนี้รับรู้ได้ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียก พระทศพลญาณสิบ ที่ได้เกิดขึ้นกับท่าน และญาณต่างๆที่ท่านอยากจะรู้รู้ได้ ว่าเป็นเรื่องของการให้ของขวัญ ตัวนี้ลงไปแล้ว และเมื่อลูกกายแตกดับเมื่อไหร่ สิ่งที่เป็นหน้าที่ของธรรมธาตุดั้งเดิม คือการคืนกลับพระนิพพาน เป็นอมตะตลอดไป ถือว่าลูกนั้น ได้ไปแก้ไข ในสิ่งที่เป็นพลังงานบาปชั่ว ที่ติดตัวมัวหมอง นั้นออกไปตั้งแต่ มีเนื้อตัวชีวิต นั่นคือการที่ลูกหล่อหลอมเสร็จเมื่อไหร่ สิ่งที่หล่อหลอม เสร็จราคะจะหมดไป โทสะจะหมดไป โมหะจะหมดไป การหมดไป ตัวนี้เป็นเพราะ แสดงให้ลูกรู้ว่า สิ่งเหล่านี้ คือการที่ลูก ไม่มีอาการติดอกติดใจ หรือต้องการทางเพศ และร่างกาย ก็ต้องไม่ผลิต ในส่วนเสียวสยิวน้ำรักน้ำกามตัวนี้ ให้รู้เลยว่าการหล่อหลอมนั้น เริ่มเติม ถึงเปอร์เซ็นต์ที่สองแล้ว และเมื่อไหร่เปอร์เซ็นต์ ของตัวปัญญาสูงสุด ลูกจะรู้เลยว่าจิตตัวนี้ ไม่เลยแม้แต่นิดเดียว ที่จะต้องการ ที่จะมาเรียนรู้ในสามโลก เพราะการจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ ทำให้เรารู้ว่าตัวเองนั้นหลุดพ้นแล้ว คือการที่ลูกนั้น เคยอธิษฐาน ที่จะมาขอแก้ไข มาเป็นการทดลองมาเกิดในสิ่งที่เป็นโลก ที่ยังตายอยู่ ทุกที่ นี่คือความสำเร็จ ของการที่หล่อหลอมเต็มกำลัง เพราะฉะนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการหายไปของราคะ ทั้งสามส่วนนี้ลูกรัก ส่วนการเรียนรู้ในอภิญญาตัวอื่นๆนั้น อยู่ที่การอธิษฐานจิต และพ่อประทานให้เอามาใช้ เมื่อพ่อประทานให้เอามาใช้ ของใคร ก็ต้องขออนุญาตทุกครั้งที่ใช้ ไม่ได้ไปทำโดยพลการ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่เป็นคู่แฝด จากแหล่งกำเนิดดั้งเดิม ส่วนในเรื่องของจิตสังขาร ที่จะมาใช้กับโลกหรือสามโลก จนถึงสิ่งที่เรียกว่า จิตที่อยู่ในส่วนเบญจขันธ์ก็ตาม สิ่งเหล่านี้คำว่าคู่แฝด อีกหนึ่งที่เก็บในพระนิพพาน เมื่อลูกทำดี สิ่งเหล่านี้ จะเกิด สิ่งที่เรียกว่าเป็นพลังงาน ให้ผู้ที่เรียกว่าทูตสวรรค์ หรือผู้คุมกฎ รับรู้ว่าคนคนนี้ ทำจบกิจแล้ว ดึงออกจากภพชาติทุกอย่างที่ตาย และคืนกลับสู่อมตะทิพย์นิรันดร รักลูกเจริญพร สาธุ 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 ลูกขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทท่านพ่อ กราบสาธุ สาธุ สาธุ บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่โอวาทธรรมของท่านพ่อในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด และขอให้บุญนี้มีอานิสงส์ ให้ถึงทุกคนทุกท่าน ที่รับชมและรับฟังคลิปนี้ ให้ได้เจริญทั้งทางโลก เจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับพระนิพพานในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอคำว่าไม่มี ไม่รู้ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ขาย ไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้ช่วยเหลือคน ไม่สำเร็จ ขออย่าได้มีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ